I could use your expertise.
You coming or what?
A baby raptor? We made a promise we would bring her home. You made a promise to a dinosaur.
กำลังมันเลยครับผมสำหรับชุดนี้ครับมาเรามาดูชุดนี้กันว่าก็คือขนาดนี้ครับราคาเท่าไหร่ครับผมชุดนี้ครับราคา เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับชุดนี้ถือว่าสุดยอดมากครับผมตู้ใบเดียวครับที่เราเปิดครับผมนี่ตู้ใบเดียวเห็นไหมครับตู้ใบเดียวครับแต่ในตู้นี้ครับเป็นตู้ three in one ครับในตู้จะมีทั้งเบสกลางแหลมในใบเดียวครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีพื้นที่ตั้งครับมีพื้นที่เล็กก็สามารถจัดชุดนี้ไปได้เลยครับกับชุด เก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับชุดนี้ครับดอกเบสสิบสองนิ้วครับเป็นดอกเบสรถยนต์นะครับผมแม่เหล็กสองชั้นครับผมได้คูพลังเบสที่มีพลังมากขึ้นครับผมสำหรับชุดนี้เสียงกลางครับก็เป็นดอกสี่นิ้วทั้งหมดสี่ดอกแล้วก็ชุดนี้ครับมีแหลมอีกสองดอกครับเพื่อเพิ่มความซิปในการฟังเพลงดูหนังได้อีกครับชุดนี้ได้ทุกอย่างไม่ว่าเป็นโทนดูหนังครับตัวนี้เป็นตู้ sub นะครับแล้วออกแบบแบบ sub แล้วเราเบรกกันเป็นลูกลากๆก็หึมก็หึมครับเหมาะสำหรับฟังในบ้านหรือออกนอกพื้นที่ก็ได้เหมือนกันสำหรับชุดนี้ถือว่าตอบโจทย์มากกับชุดราคา เก้าพันห้าร้อย บาทครับผมหน้าตู้ครับเราจะเป็นตะแกรงนะครับผมครับไม่ต้องกลัวหนูเข้าสำหรับชุดนี้ครับเป็นตู้ออกแบบใหม่ทั้งหมดครับมีตะแกรงหน้าตู้สวยเก๋ครับวางที่ไหนก็สวยเมียไม่ด่าครับสำหรับชุดนี้ครับผมสำหรับชุด เก้าพันห้าร้อย ขยับมาอีกครับนี่ครับ Power Mix ก็ยังได้ครับ Power Mix ตัวนี้ มีครบทุกอย่างเป็นระบบ Echo ครับตรวจสอบนี่ครับสามารถนั่งร้องคาราโอเกะได้เลยครับผมมีระบบบลูทูธใน mix ในตัวครับมีระบบ อี คิว อีกครับผมครับถือว่าครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างใน mix ตัวนี้ครับผมครับและตัวนี้ครับเราก็ต่อเข้ากับโทรทัศน์นะครับผมครับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับต้องการเสียงจากโทรทัศน์มาครับให้ถ่ายรูปหลังทีวีของท่านครับแล้วก็ส่งให้เราดูเราจะทำสายให้ถูกต้องครับเผื่อต้องการ นั่งดูหนังแบบนี้เหมือนผมครับจะดูเลยทุกอย่างร้องคาราโอเกะครับแล้วก็ชุดนี้ครับพิเศษดีครับนี่ครับแถมไมค์ไปด้วยครับไปถึงก็เสียบไฟต่อสายตู้ร้องเพลงได้เลยดูหนังเลยสำหรับชุดนี้ครับผมตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับบ้านใครที่มีพื้นที่แคบๆครับไปชมเพลงหนังเรื่องต่อไปครับผม
That was when you found out.
ตอนนี้ก็อยู่กับสไปเดอร์แมนภาคใหม่ล่าสุดครับผม เรื่องนี้ผมไปดูทุกตอนสำหรับสไปเดอร์แมนเรื่องตัวนี้ครับผม
Botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man. We started getting some visitors.
Wait, no, seriously, what's your actual name?
There are others out there. We need to send them back. So, Scooby-Doo this crap.
You know, all this is kind of your mess. I know a couple magic words myself, starting with the word please.
มาที่นี่เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันครับเป็นสไตล์แบบนั่งฟังเพลงชิวหรือร้องคาราโอเกะชิวครับผมครับอีกหนึ่งบรรยากาศครับผมดูหนังเสร็จแล้วก็นั่งสบายครับชิวๆครับผม
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบ ตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพลัดสุธา
เป็นอีกหนึ่งชุดครับราคา เก้าพันห้าร้อย บาทครับผม ชุดนี้ครับเป็นดอกสี่นิ้วครับจะได้ความคมชัดของเสียงมากขึ้นครับว่าเป็นดอกเล็กและวอยเล็กเราสามารถเปิดเบาๆได้ครับนี่แหละข้อดีของลำโพงวอยเล็กเสียงกลางวอยเล็กครับผมครับเปิดเบาชิวๆสบายครับผมกับบรรยากาศอย่างนี้ครับนั่งจิบเบียร์เย็นนั่งดูหนังชิวๆครับผมหรือฟังเพลงหรือร้องคาราโอเกะชุดนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างกับชุด เก้าพันห้าร้อย บาทครับผมครับขอบคุณครับผม